ได้ละ
เป็นตัวใหม่หน้าใหม่ที่เป็น double วงกลมนะคะ ใช้กล่องกลม เดี๋ยวมาสาธิตให้ชมกันตั้งแต่ขั้นตอนแรกเลยนะ วันนี้เราจะขอใช้เป็นบิ๊กเกอร์สำหรับตวงปูนทรายนะคะ วัน <coughs> นี้เราได้ทรายแห้งเนาะ ค่ะตากไว้แล้ว อัตราส่วน3 ต่อ 1นะคะ อันนี้1 ลิตร เราจะใช้3 ลิตรนะไม่รู้จะเยอะไปไหม1 ลิตร นะคะ อันนี้1 ลิตรนะคะ2 ลิตร นี่นะคะ3 ลิตร แล้วก็ จะใช้ แนะนำให้เป็นทรายละเอียดแห้งๆกับปูนแห้งๆจะผสมเข้ากันได้ง่ายที่สุดนะคะ นอกจากว่าเหตุสุดวิสัยฝนตกหรือว่าเจอทรายเปียกก็ต้องลดน้ำตามอัตราส่วน อันนี้เรื่องประสบการณ์สำคัญมากๆค่ะ อันนี้เป็นปอร์ตแลนด์นะคะ ที่เราเก็บไว้ ไม่ได้ใช้งานนานๆก็สามารถแบ่งใช้งานได้นะคะลูกค้า ปอร์ตแลนด์ประเภทหนึ่งได้ทุกยี่ห้อ วันนี้สาธิตเป็น 299 ของ TPI นะคะ เนี่ยมือจะประมาณ1 ลิตรนะคะ เดี๋ยวนะไม่ได้ใช้นานแล้ว ขออนุญาตร่อนปูนปอร์ตแลนด์หน่อย เพื่อเขาจะเป็นก้อนเนาะจะได้ เนื้อออกมาเนียนๆนะคะ แนะนำนะลูกค้าที่อยากจะได้งานสวยๆเนียนๆเนี่ย ถ้าเพิ่มขั้นตอนการร่อนทรายร่อนปูนเข้ามา ก็จะ รับประกันว่างานเราจะออกมาเรียบเนียนแน่นอน เนี่ยค่ะ มันจะมีเป็นก้อนๆอยู่ นะคะ เราก็ บี้ให้เขาผ่านช่องเล็กๆออกไปนะคะ โอเค น่าจะประมาณนี้เนาะ ประมาณ1 ส่วน โอเคนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่น้ำ 70-80% เดี๋ยวนะเตรียมน้ำหน่อย 80% ก็ใส่สัก750นะคะ โอเค ตั้งไว้ตรงนี้ก่อน นี่ค่ะ เรื่องประสบการณ์น้ำนี่สำคัญมากๆ อันนี้เป็นปูนแห้งกับทรายแห้งนะคะนี่ค่ะพี่เป็ดขยับมาให้ดูกันชัดๆเลย นี่ ปูนกับทราย เวลาให้ของแห้งๆเขาเจอกันเนี่ย เขาจะมีความร่วนความเนียนของ ปูนจะเหมือนแป้งอะค่ะ มันจะค่อนข้างลื่นๆเนาะผสมกันง่าย สำหรับลูกค้าที่ทุนยังไม่มากนะคะ เนี่ย ก็ต้องผสมด้วยมือ ผสม <coughs> ใช้จอบผสมกับพื้นได้เลยนะคะ วิธีสังเกตให้ส่วนผสมเขาเข้ากันให้ดีเนี่ย กลับไปกลับมาสักประมาณ4รอบนะคะ ให้เรามองไม่เห็นเนื้อทราย เนี่ยค่ะ พอปาดดูแล้วไม่เห็นเนื้อทรายกองเป็นก้อนเหลืองๆเนาะ เนี่ยอย่างนี้นะคะเนี่ยค่ะสังเกตนะว่าเข้ากันเรียบร้อยแล้วเราจะไม่มีจุดไหนที่เป็นเหลืองๆเนี่ยค่ะตรงไหนที่เป็นเหลืองๆแสดงว่าทรายยังเข้ากันได้ไม่ดี ทีนี้ขั้นตอนการเติมน้ำเทคนิคอยู่ตรงนี้นะคะเทคนิคก็คือเราจะให้น้ำทำงานโดยการค่อยๆซึมลงไปในเนื้อปูนทราย เนาะ ถ้ากองใหญ่ก็ 15-30 นาทีถ้ากองเล็กๆแบบนี้เราอาจจะทิ้งไว้ประมาณ 5 นาที หรือจะช่วยโดยการกด นะคะกดปูนกับทรายเข้าไปในน้ำ เนี่ยนี่ 70% 75% ไม่รู้ว่าจะเยอะเกินไปไหม เนาะเดี๋ยวเรามาชมกันนะคะว่าจะเกิดปัญหาอะไรขึ้นหรือเปล่าเพราะว่า ไม่ได้สาธิตนานแล้ว นี่ค่ะ ผู้หญิงทำได้นะคะงานนี้เด็กๆก็ทำได้แล้วก็ <coughs> ชิ้นงานของ 3R เนี่ยมีความ แข็งแรงนะคะมีความหนาของเหล็กเนี่ยพอประมาณ ไม่ได้หนาจนเกินจำเป็นมันจะหนักเกินไปเนาะอาจจะมีปัญหาจากการทำงานมากๆแล้วเราก็จะ เหนื่อยล้ากันง่ายนะคะเนี่ย 3R ก็ทำออกมา ให้มีความแข็งแรง ระดับหนึ่งเลย จากผลงานที่เห็นในเพจหน้าเพจทั้งหมดเนี่ยลูกค้ายัง ทำมือเป็นหลักอยู่นะคะมีบางท่านที่ไปดัดแปลงใช้เครื่อง การใช้เครื่องก็คือต้นทุนมันค่อนข้างสูงเนาะ เนี่ยไม่รู้ว่า 70% ของน้ำน่าจะเยอะเกินไปไหม อันนี้ผ่านไปแล้วประมาณ1 นาทีนะคะ เห็นนะมันจะช่วยด้วยการกดนะคะปูนทราย ให้เขาซึมลงไปในน้ำ นี่ค่ะ เราเทน้ำเป็นวงกว้างดังนั้นการซึมของน้ำก็คือซึมได้เร็วนะคะโอเค เพื่อความรวดเร็วเนาะเราจะขอผสมเลยนะคะแต่ถ้าเกิดส่วนไหนที่เจอน้ำ แฉะเกินไปมันก็จะออกเป็นเงาเงานะคะเดี๋ยวจะให้ดูเนี่ยค่ะเห็นไหมอันนี้คือแฉะเกินไปเห็นเงาไหมคะเนี่ยค่ะเนี่ยแฉะเกินไปแบบนี้ถือว่าไม่ดีไม่ work นะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะแก้ไขได้ไหม นะคะ สูตรปูนทราย อาจจะต้องลดลงมาแค่ 70% เนี่ยค่ะ ถ้าใช้วิธีนี้เนี่ยค่ะมันจะ ทำให้เรา ผสมได้เร็วนะรวดเร็ว เดี๋ยวนะ แปรง นี่ค่ะ ถ้าเกิดอุปกรณ์เจอ น้ำเห็นไหมคะเนี่ยปูนทรายที่เจอน้ำเนี่ย เขาจะมีความหนืด งั้นต้องรอให้เขาซึมให้ดีนะคะ นี่ค่ะเดี๋ยวเรามาพิสูจน์กันนะคะว่าส่วนผสมที่สาธิตวันนี้เนี่ยเป็นยังไง นะคะ ก็ถือว่าใช้ได้นะคะแต่ว่าแฉะเกินไปนะคะขูดดูแล้วเป็นริ้วน้ำเห็นไหมคะนี่ค่ะ แฉะเกินไป นะคะเวลาเอาออกมาแล้วมันจะเป็นน้ำแบบนี้ อันนี้ก็ต้องลดน้ำลงเนาะคือเราไม่ได้ใช้ทรายแห้งมานาน วิธีแก้ที่ง่ายที่สุดสำหรับการผสมออกมาแล้วมันแฉะนะคะ เราจะ ใช้ ปูนนะคะเป็นผงผง ร่อนลงไป เนาะ เนี่ยแฉะมากเลย เดี๋ยวขออนุญาต ใช้ปูนนะคะ ร่อนลงไปเพื่อดึงน้ำ ให้แห้งขึ้นมาเร็วที่สุด แล้วก็จะได้สาธิตให้ชมกันต่อไป นะคะ เนี่ยค่ะ อาการนี้คือจะเกิดขึ้นกับมือใหม่ แล้วก็มือเก่า ที่ทิ้งมานาน ปูนนะคะเขาจะดึงน้ำได้เร็ว แล้วก็มันผสมได้ง่ายกว่าการใส่ทรายเข้าไปนะคะ นี่ขอแก้โดยการ ใส่ผง นะคะ ผงปูนลงไปเลย นะคะ งานศิลปะเนาะเหมือนทำอาหารเลย เราจะต้องถ่ายคลิปกันอีกรอบนึง ให้มันพอดีกว่านี้ โอเค เนี่ยค่ะอันนี้ก็ได้ระดับหนึ่ง นะคะเนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราจะเริ่มอัดแล้วนะเนี่ยค่ะ ดีขึ้น แต่ก็ยังแฉะอยู่เนาะเดี๋ยวเราอัดกันเลย ในคุณภาพประมาณนี้เนี่ยค่ะเดี๋ยวปั้นให้ดู โยนไปโยนมาแล้วไม่แตกนะคะ เราอาจจะผสมไปด้วยนานได้เร็วเกินไปด้วยนะคะ เดี๋ยวให้ปูนเขาเซ็ตตัวระหว่างที่รอนี้มาเรามาประกอบอุปกรณ์กัน นี่สาธิต เน้นสาธิตหนึ่งก้อนเนาะหวังว่าปูนจะพอ ขอใช้เป็นกล่องเดิมนะคะ จะได้ ไม่เลอะเนาะ สังเกตนะคะให้เขี้ยวเล็กๆอยู่ด้านล่าง เขี้ยวเล็กๆอยู่ด้านล่าง แล้วก็ วางแผ่น นะคะ วางแผ่น ให้หงายขึ้นนะคะแล้วก็ หมุนหางปลานะคะอย่างนี้ ให้กล่องประกบกันพอดี ไม่ต้องแน่นเกินไปนะคะเดี๋ยวกล่องมันจะบีบแล้วเวลาเราคลายออกเนี่ย ชิ้นงานเราอาจจะเกิดการแตกร้าวได้เนาะ สำคัญเลยใส่กล่องด้านในให้ด้ามจับคว่ำลงด้านล่างนะคะ เริ่มอัดปูนทรายลงไป รอบแรกนะคะ รอบแรกเนี่ยแนะนำอันนี้แล้วแต่เทคนิคจริตใครมันเลยนะคะว่าชอบแบบไหน แต่ว่าที่สาธิตให้ชมเนี่ยเราจะใส่ไปประมาณครึ่งหนึ่งก่อนแล้วก็เกลี่ยนะคะเกลี่ยให้ทั่ว เกลี่ยให้ทั่วพิมพ์นะจะตำรอบแรกนะคะเพื่อถ้าใส่เยอะเนี่ยแรงอัดเราอาจจะไม่ลงไปถึงข้างล่างเนาะอันนี้ก็ป้องกันโดยการใส่ไปประมาณครึ่งพิมพ์นะคะ แล้วก็จะยกกระแทกช่วย หรือไม่ก็ได้นะคะ ก็อัดรอบแรกลงไป นะคะจะใช้มือล้วนๆหรือว่าจะใช้ เครื่องทุ่นแรงนะคะเป็นค้อนช่วยด้วยก็ได้ เนี่ยค่ะ เน้นด้านมุมด้านหน้านะคะอันนี้งานเราจะออกมาเรียบเนียน แล้วก็ล็อกด้านกล่องด้านข้างหน่อยนะคะ ล็อกกล่อง เนี่ยรอบแรกรอบที่สองใส่เข้าไปเต็มที่เลย นะ เนี่ยตำมือนะคะใช้มือช่วยได้เลย ก็ใช้มือกดลงไปมือเราจะสัมผัสได้ถึงความแน่น และไม่เสียงดังเนาะ นะคะ ก็รอบสุดท้ายเดี๋ยวเราจะมาใช้เครื่องทุ่นแรงช่วยเนาะ เนี่ยการทำ อิฐช่องลมด้วยมือนะคะ สำคัญเลยคือประสบการณ์ แล้วก็การลงมือทำเนี่ยค่ะจะทำให้เราเก่งและคล่องขึ้น ทุกครั้งที่เราเจอปัญหาเราจะ จำแล้วก็แก้ไขได้ถูกทางขึ้น ไม่ต้องอัดรุนแรงอะไรนะคะใช้แรงทุบ น้ำหนักพอประมาณ จากวัตถุที่เราถืออยู่นะคะแล้วก็แรงที่เรามีอะค่ะ ไม่ต้องแบบรุนแรงโมโหอะไรมาก เนี่ย สังเกตความแน่นนะคะใช้มือกดดู นะคะไม่สามารถกดลงไปได้แล้วถ้าไม่กดลงไปไม่ได้แบบนี้แสดงว่าแน่นทั่วแล้วนะคะเราก็จะใช้เกลียงเนาะจะเป็นเกลียงไม้หรือเกลียงสแตนเลสก็ได้นะคะสแตนเลส ถ้าอยากมีความไม่เรียบเห็นไหมคะเราก็ใช้เป็นผง แล้วก็ใช้เทียน ความเกลี้ยงของบาง อันนี้งานนี้จะอยู่ด้านหลังนะคะถ้าเกิดลูกค้าอยากจะฉาบให้สวยๆนะชิ้นงานเราขายราคา ดีเนาะราคาค่อนข้างสูงเพราะนั้นการเก็บงานให้ลูกค้าปาดให้เรียบแบบนี้ค่ะ เวลาเอาไปก่องานจริงๆเนี่ยเวลาทาสี หรือว่าด้านหลังของชิ้นงานของเรานะคะก็จะออกมาเรียบสวยทั้งด้านหน้าและด้านหลังเนาะลูกค้าก็จะ ประทับใจในผลงานนะคะเนี่ยค่ะ เนี่ย มันแห้งออกมาแล้วมันก็จะสวย ทาสีก็เนียนเลยนะคะเนี่ยค่ะอันนี้เดี๋ยวเราจะถึงขั้นตอนการ ถอดชิ้นงานสำคัญนะคะไม่ให้ส่วนผสมเนี่ย เกินขึ้นมาบนขอบของแม่พิมพ์เลยเวลาถอดชิ้นงานงานจะไม่แตกไม่ร้าวนะคะ โอเค ทีนี้อย่างที่บอกคือเรามีเตรียมแผ่นปลดไปให้เนาะให้ด้านงออยู่ด้านหน้าแล้วก็นิ้วโป้งอยู่ด้านล่างนะคะเทคนิคการถอดชิ้นงานเดี๋ยวเรามาชมกัน นี่นะ นี่นะคะ ถ้าปกติแล้วเราไม่มี แผ่นลูกค้าต้องการให้งานวางอยู่กับที่นะ นี่จะสาธิตการใช้งานตัวแผ่นปลดที่ให้ไปด้วยนะคะ สมมติว่าเราจะถอดชิ้นงานบนแผ่นกระเบื้องนี้นะคะเป็นพื้นเรียบๆเป็นโต๊ะ ที่เราต้องการถอดชิ้นงาน เราจะใช้แผ่นปลดแบบนี้นะคะให้ด้านงออยู่ฝั่งตรงกันข้ามแล้วก็ เทคนิคคือนิ้วโป้งอยู่ด้านล่างนะคะผลักออกไป เนี่ยค่ะ มันจะพอดีเลยนะ แล้วก็วางชิ้นงานลง กับตรงที่เราต้องการจะให้ชิ้นงานวางอยู่กับที่เนาะ ดึงถาดนะคะ ดึงถาดปลด เนี่ยถาดปลดตัวนี้ ออกเอามาใช้งานได้ตลอด นะคะใช้งานได้ตลอดเลยแต่ถ้าเกิดใครที่ไม่อยากจะ ใช้ขั้นตอนนั้นข้ามไปใช้แผ่นเรียบนะคะประกบแล้วก็ถอดเลยก็ได้นะ โอเคแต่วันนี้เราสาธิตให้ชมกันเนาะ จากนั้นนะคะให้ดูชัดๆนะคะตรงนี้ เดี๋ยวเราจะ ถอดชิ้นงาน ยกกล่องด้านในออกถ้ามันแน่น นี่ไม่แน่นตัวกลมจะไม่ค่อยมีปัญหา เนี่ยค่ะมันจะออกมาลุกเลยเนี่ยค่ะ ออกมา ขอบถ้าเราตำสวยเนียนข้างในก็จะเรียบเสมอกันไม่มี เว้าของอากาศเนาะโอเค แล้วก็ขั้นตอนนี้อย่าลืมนะคะสำคัญเช่นกันวางแม่เหล็กนะคะแม่เหล็กนีโอด้ามแม่เหล็กนีโอ เนี่ยค่ะรุ่นใหม่จะพอดี นะคะ แล้วก็ปลดล็อกหูด้านข้างหางปลานะคะปลายล็อก เหวี่ยงสลักล็อก สองชิ้นก็จะแยกออกจากกัน แบบนี้นะคะวันนี้เราผสมแฉะนะมันก็จะเนืดๆหน่อย นี่ค่ะนะถอดออกมาดึงออกมาพร้อมกันนะคะแล้วก็ด้านนี้ก็เช่นกันนะคะเนี่ยค่ะ เก็บ เก็บงานแบบนี้ได้เลย นี่ งานแฉะหน่อยแต่ว่า รับรองแข็งออกมาแล้วสวยงามเนี่ยมีเนิร์ด้
โอ
มีความแฉะเห็นไหมคะนี่คือข้อเสียของการผสมแฉะเกินไป น้ำจะทำให้ปูนนะคะติดกับแผ่นเหล็ก แต่ว่าอันนี้ถือว่าเป็นความแฉะที่ยอมรับได้เนาะเนี่ยค่ะแข็งออกมาแล้วก็เนื้อจะเนียนสวยเลย นะคะ เดี๋ยวเราจะให้ชมกันใหม่อีกรอบนึง สำหรับตัวทึบนะคะ จะได้เห็นกันแตกต่างเนี่ยค่ะเดี๋ยวให้ชม เนี่ย แล้วทุกครั้งนะพอเราจะใช้งานนะคะลูกค้าจะต้อง เนี่ยค่ะทำความสะอาดถ้าผสมมาพอดีเนี่ยแทบจะไม่ต้องทำความสะอาดเลยแต่อันนี้แฉะเกินไปนะแล้วก็ต้องช่วยเช็ดครั้งต่อไปงานเราก็จะได้ออกมาเรียบเนียน โอเคเนี่ยส่งงานก่อนนะคะเดี๋ยวให้ชมตัวต่อไป มีมุมทั้ง4ด้านให้ใส่ปูนกาวหรือจะก่อแบบเดิมนะคะปูนฉาบ ก็ได้ แต่ว่าด้วยวัสดุปัจจุบันเนี่ยแนะนำเป็นปูนกาวนะคะจะสะดวกแล้วก็ใช้งานได้ง่ายโอเค เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวมาชมอันต่อไปกัน นี่ขอยกไปตากก่อน
ปิดก่อนเนาะ